วันนี้เราก็มาเสริมแหนบให้กับรถเชฟครับ คันนี้เป็นเชฟนะฮะ แหนบของเขาก็ใช้ของ ดีแม็ก ได้เลยนะครับ ลูกค้าต้องการบรรทุกประมาณ สาม ตันนะฮะ หรือ สาม ตันครึ่งได้นะครับ เราก็ใช้ชุดแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สาม แผ่น แหนบสองงอข้างละ หนึ่ง แผ่นนะครับ ลองบรรทุกให้กับลูกค้าได้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะบรรทุกได้ฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่นั่งเพลานะ ระดับ สาม ตัน สาม ตันครึ่งก็ไม่นั่งเพลานะครับ ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นช่วงล่างเดิมๆ ทรงเดิมๆนะครับ ลูกค้าเน้นนิ่ม ก็เลยใส่ลูกยางบางไปให้นะครับ เน้นนิ่มวิ่งสบายๆ เปลี่ยนแป้นรองแหนบใหม่ด้วยนะครับ ใช้แป้นรองแหนบแบบหนาๆไปเลย แล้วก็เปลี่ยนโช้คใหม่ด้วย เอาโช้คหนึ่งคู่นะครับ ใช้โช้คบรรทุก ลูกค้าต้องการเอาไปแบกกันประมาณสักสามตันไหวครับนะฮะ รถเบาก็วิ่งนิ่มได้สบายๆ เพราะว่ารถทรงสูงเนาะ ยางสูงยางล้อใหญ่เนี่ย แหนบไม่ต้องกลัวเรื่องต่ำอยู่แล้ว สบายหายห่วงนะครับ แล้วก็ช่วงช่องว่างก็มีเยอะ ดังนั้นเวลาวิ่งรถเบาก็จะ feel เดิมนะครับ ที่จะหนึบขึ้นมามากกว่าเดิมนิดหน่อยก็คือเราใส่โช้ค เอาโช้คแกน ยี่สิบ มิล แรงดึงดูดประมาณ สาม ตันอย่างเงี้ยก็พอไหวนะครับ เป็นโช้คของ Armada โอเค อ่ะ คันนี้ก็เป็นเชฟครับ